สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและงาน Motor Expo ปี 2022 นะครับ ครั้งนี้จัดติดต่อกันเป็นครั้งที่ 39 นะครับ ที่เดิมฮะเมืองทองธานีนะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ ใครที่สนใจนะ ใครที่อยากจะมาเดินชมรถสวยๆ เทคโนโลยีมากมายนะ ต้องมาชมกันที่งานแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าข้างในนั้น บรรยากาศของงานนั้นมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ
Give it to me.
เอาละครับ และณเวลานี้ งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ Mazda นะครับก็ แน่นอนฮะว่าในงานมหกรรมยานยนต์ Mazda นั้นต้องมีรถมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษอย่างมากมายแน่นอน เดี๋ยวจะพาดูนะฮะว่าแต่ละคันนั้นเขามีโปรโมชั่นอะไร แล้วก็มีรถอะไรบ้างในบูธนี้ไปดูกันเลยครับ เริ่มที่คันแรกนะฮะ Mazda CX-8 นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็น SUV ที่ นั่งดีมากๆนะครับขับดีนั่งดีที่สำคัญเลยรุ่นนี้เป็นรุ่น Captain Seat นะฮะ Captain Seat ก็คือ 6 ที่นั่ง รุ่นท็อปคือ 6 ที่นั่ง รุ่นรองลงไปเป็น 7 ที่นั่งในราคา 1699 1,699,000 มาดูฮะว่า Captain Seat เป็นยังไง ป๊าบ นี่นะฮะ ที่นั่งแบบแถวหลังนี่แถว 2 นี่แยกซ้ายขวา ยอดจริงๆสำหรับ CX-8 คันนี้นะครับ ราคา 1,699,000 บาท จาก CX-8 แล้วนะครับ ก็มาดูกันที่ CX-5 หรือ CX-5 ที่หลายคนเรียกนะครับ คันนี้ก็เป็น SUV คันที่ย่อมลงมา เล็กลงมาจาก CX-8 นิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีรุ่น Captain Seat นะ อันนี้ไม่มีนะครับ คันนี้คือ 1,499,000 บาท นี่ อันนี้ก็จะแบบ ครอบครัวยังเล็กอยู่ แต่ถ้า CX-8 นั่นก็เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็มาดูตระกูล CX ต่อเลยนะครับ คันนี้เป็น Carbon Edition นะครับ รับรถได้เลย มีรถเลยนะครับ Carbon Edition CX-30 คันนี้นี่คือสีใหม่ นะครับที่มีอยู่นะฮะ แล้วก็สีเนี้ยมีอยู่แล้วในทุกๆรุ่น แต่พอเป็น Carbon Edition ก็คือจะมาตัดดำ นะครับล้อเป็นสีดำ กระจกมองข้างเป็นสีดำคิ้วรอบคันเป็นสีดำนะครับ เบาะเป็นสีแดงนี่ดูฮะ เบาะแดง เป็นไง เบาะแดงนะครับ อันนี้เฉพาะ Carbon Edition ซึ่งก็ต้องบอกว่า Carbon Edition นี้เป็นรถที่ เราใช้ชื่อเดียวกันกับในอเมริกานะครับ แต่ว่าไม่ได้มีส่วนไหนเป็นคาร์บอน ใช้แค่ชื่อเท่านั้น แล้วก็ทำให้มันเป็น limited เพิ่มขึ้นมา มีรถพร้อมส่งนะ ทั้งหมดเนี่ย ใน Carbon Edition นี่มี 1,500 คัน ที่พร้อมส่งมอบเลย เครื่องเสียง Bose โอ้โห ดูหน่อย สุดติ่ง นี่ดูหรูหรานะ ตัดกับ piano black นะครับ สวยงามเลย ต่อด้วย CX-3 ครับที่เป็น Carbon Edition คันนี้นะ ทุกคันที่เป็น Carbon Edition เบาะแดงหมด ยกเว้นคันนี้ ยกเว้นรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นเบาะสีดำใครที่ชอบแบบ เฮ้ย ถ้าเป็นเบาะดำอยากขับ Carbon Edition ต้องคันนี้ เบาะสีดำรุ่นเดียวเท่านั้นที่มีเบาะดำที่เหลือที่เป็น Carbon Edition เบาะสีแดงหมดทุกรุ่นทุกคันนะครับ อันนี้มีทุกรุ่นนะ CX เป็นตระกูล CX เนี่ยไม่มี CX-8 อย่างเดียวที่เป็น Carbon Edition นะครับ และนี่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับของ Carbon Edition ซึ่งเรียกสีนี้ว่า Machine Grey นะครับ อันนี้ Carbon Edition มี 2 สีนะ Machine Grey กับ Poly Metal Grey นะครับ มี 2 สี แต่ว่าสีเนี้ย เพิ่งโชว์ในงานนี้เท่านั้นนะครับ ทั้ง Machine Grey และ Poly Metal Grey ก็คือมีในตระกูลที่ Mazda ทำยกเว้น CX-8 ที่ไม่มีเท่านั้น Mazda 2 ซีดาน Mazda 2 Hatchback Mazda 3 CX-3 CX-30 CX-5 มีหมดเลยนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือสีใหม่เลยนะ นี่คือสีใหม่เลยแล้วบอกว่า สวยไม่แพ้กัน Machine Grey
ภายในเหมือนกันนะสีนี้
ภายในแดงเหมือนกันนี่เครื่องเสียง Bose เหมือนกันเฮ้ยแต่ว่า ดูที่แผงประตูนะความแตกต่างเมื่อกี้นี้นะฮะ อันนี้ดูเมื่อกี้นี่เป็นสี piano black อันนี้เป็นแบบอลูมิเนียมเงาๆนะครับ อันนี้ก็คือ สี Machine Grey สีใหม่ที่มีในงานนี้นะครับ กับบูธของ MG นะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ครับ
39 นี่คือ
ครับตอนนี้เราอยู่กับ MG ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น MG ZS EV คันนี้เป็นรถไฟฟ้า
อันนี้
100%
ไปลองขับมาแล้วใช่ไหมพี่โจเป็นไงบ้าง
คันนี้ขับดีนะ คันนี้นะ
เป็นไงบ้าง
เหมือนกันหมดกับ MG ZS แต่ว่าเปลี่ยนหน้า อันนี้หน้าใหม่
อันนี้เขา หน้าเขาไม่มีรูลมระบายอากาศแล้วนะอ๋อไม่ต้องใช้ความไม่ต้องระบายความร้อนแล้วนะ
ไม่ต้องใช้แล้ว ใช่ฮะ อันนี้เป็นไฟฟ้า 100% ต้องบอกว่า MG เนี่ยเป็นผู้นำเรื่องของ EV เลยนะ
อ่าใช่ครับ
เป็นผู้นำมากๆ เป็นผู้บุกเบิกตลาด จนวันนี้เนี่ย ภาพของ MG คือเฮ้ยมันเป็น EV เว้ย
เป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็จะมีเปิดตัวนะครับ อีกคันหนึ่ง
นี่
MG4 นะครับ MG4 ไม่ใช่
MG4
SUV
ไม่ใช่ MG
MG4 ไม่ใช่ SUV ตอนนี้ SUV เนี่ยมีหลายคันแล้ว มีทั้งเครื่องยนต์เพียวๆ มีทั้งไฮบริดใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับ
แล้วก็เป็นทั้ง EV ก็คือเปลี่ยนหน้าอันนี้ แต่ว่า body เดียวกัน มี 3 แบบ
เอา
MG4 ไม่ใช่ SUV แต่เป็นแบบ เป็นเก๋งเป็นแบบ
เป็น
บอกไม่ถูกว่ามันจะเป็นยังไง
ฮัชแบ็ก
คล้ายๆกับแฮชแบ็กให้สูงหน่อยไม่เตี้ยเหมือนเก๋งมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยู่ตรงกลางระหว่าง
แต่เป็นไฟฟ้าแล้ว
ลูกผสม
เป็นไงขับแล้ว
สนุกขับสนุกมากครับ
เป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง
ที่ขับ ใช่แรงมากสนุกมาก
แรง เป็นไง
การ control รถนี่แบบเขา ฉลาดมากรถเข้าโค้งปุ๊บดึงกลับมานี่รถกลับมาอยู่แบบตรงเหมือนเดิม
ต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยแม่นมาก
ใช่ครับ
ช่วงล่าง
ระบบช่วงล่างเนี่ย
นี่นะช่วงล่างยาง
เบรก
เบรกทุกอย่าง
อ่า
คอนติเนนตัลเป็นคนทำให้หมด
เป็นคนดีไซน์ออกแบบให้
ผู้ผลิต ขายจำหน่ายยางรถยนต์
ใช่ครับ
ตอนนี้มาทำช่วงล่าง ทั้งชุด
ใช่ทั้งชุดหมดเลย
ถูกไหม ทั้งโช้คอัพสปริง ทุกอย่างเป็นคอนติเนนตัลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้นะใครหารถไฟฟ้าราคาต่ำล้านบอกเลยต่ำล้าน
ไม่ถึงล้าน
ไม่เกินล้านนะครับ
ไม่เกินล้านครับ
ต้องบอกว่าตลาดนี้เดือดมาก คันนี้ MG4 เดี๋ยวรอเปิดผ้าคลุมปุ๊บพร้อมประกาศราคา
อ่าใช่
รุ่น D นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 869,000 บาทครับ รุ่น X นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ปกติเมื่อกี้คือ 869,000 บาท รุ่น X ก็คือ 969,000 บาท
Give it to me.
แล้วนี้เราก็อยู่ที่บูธของนิสสันนะครับ
ครับบูธนิสสันนะฮะ
ครบรอบ
ก็
70 ปี
70 ปีนิสสันโอ้
นะฮะก็นี่เนี่ยฮะก็จะมีตัวที่เป็น
อ่า
limited สีอย่างนี้
ครับ
สีเทานะฮะแล้วก็เป็นรุ่นครบรอบ limited 70 ปีของเขานะครับแต่ส่วนนิสสันเนี่ยก็คือ
สีเทาใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ
นิสสันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ที่เน้นเลย
เป็น e-power ครับที่
e-power นะครับดีเซลก็ดีเซลนะดีเซลก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ
อ่า ที่จะใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟ
ใช่เครื่องยนต์มาปั่นไฟ
ทำเพื่อไปเป็นมอเตอร์
คือถ้าคุณอยากขับรถ EV
อ่า
แต่ คุณไม่อยากที่จะต้องไปหาที่ชาร์จไฟ
ต้อง ที่ชาร์จไฟใช้ตัวนี้
e-power นี่ก็คือเหมือนเอาเครื่องยนต์มาเป็น
เครื่องยนต์มาปั่นไฟ
generator ปั่นไฟแล้วก็รถก็วิ่งใช้ไฟ แต่เติมน้ำมันคือไม่ต้องไปจอดเสียบชาร์จ
เอาวิ่งใช้ไฟไป ก็เติมน้ำมัน
เติมมัน
มันเครื่องปั่นไฟไป
เพราะอารมณ์การขับขี่เนี่ย ผมว่า e-power เนี่ยอยู่ในระหว่าง ที่รถจะไปเป็นไฟฟ้า 100% หรือจะไปเป็น
100% กับ
fuel cell ในอนาคต
อ่าฮะอ๋อ
อัน นี้คือใช้งานสะดวกที่สุด feel การขับขี่เป็นไฟฟ้า
อ่าฮะ
ขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะชันๆนะ feel EV เลยเหยียบปั๊บ
คือ
เครื่องเงียบเชื่ออันนี้เลยนะเหยียบปุ๊บรถ take ขึ้นมาเครื่องเงียบเลย เพราะว่ามันมีไฟอยู่ในแบต
เพราะว่า เป็นไฟฟ้าปั่นขึ้นไป
อ่ะ เครื่องก็ยังไม่ทำเราจะไม่รู้ว่าเครื่องยนต์จะทำงานตอนไหนและรอบสูงต่ำแค่ไหน
เอา อ่า
พอกดปุ๊บปื๊ดเงียบปื๊ดขึ้นไปอยู่ดีๆก็ทำมันจืดขึ้นมาก็ได้ก็มี
อืม
นี่เป็นอย่างนั้น
อ๋อคือ
e-power เป็นอย่างนั้นกระจังดำก็คือตัวเนี้ยตัดดำนะเทาดำเทาดำนะครับ
ฝากระโปรงหน้าเขาจะคาดสติกเกอร์สีดำกันหมดเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอเมร่านี่คือ1,000 ซีซีเทอร์โบ
1,000 ซีซีเทอร์โบ
นี่พันเทอร์โบนะครับอันนี้ประหยัดจริง
อ่า
แต่ว่า City เนี่ยก็ City ประหยัดน้อยกว่านี้แต่แรงกว่านี้ ขับสนุกกว่านี้แต่อันเนี้ยประหยัดจริงพันเทอร์โบแล้วตอนนี้ใน
อ๋อ อันนี้เน้นประหยัด
รุ่นนี้มีในต่างประเทศด้วยนะ
อันนี้คือขายต่างประเทศด้วย
เนี่ย เหมือนกันเลย body เหมือนกันภายใน
อ๋อ อ่าฮะ
สามารถที่จะแต่งได้แล้วก็ในต่างประเทศตอนนี้เปลี่ยนโมเดลไปแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนโมเดลไปแล้วอันนี้ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่ใช่ใช่
แต่ก็จะเป็นโมเดลเดิมอยู่
และทั้งหมดนี้ก็คืองานมหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่า Motor Expo ปี 2022 ครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่เราได้จัดสรรแล้วก็เก็บไว้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับใครที่สนใจนะยังไปเดินชมกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ครับผม